สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ วันนี้โอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแถวแถวคลองเก้าอีกแล้วนะคะ ตรงที่โอยืนอยู่นี้เขาเรียกว่าตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ ที่นี่นะคะมีที่ดินอยู่หนึ่งแปลงค่ะ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดห้าไร่ด้วยกันนะคะ ในห้าไร่นี้สามารถที่จะแบ่งเป็นสองแปลงได้ อย่างเช่นเราจะแบ่งเป็นสองไร่ครึ่งกับสองไร่ครึ่ง หรือเราจะแบ่งเป็นสามไร่กับสองไร่ก็ได้ก็คือให้อยู่ในห้าไร่นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะขอย้ำนะคะว่าทางเจ้าของนั้นมีความประสงค์ที่จะขายเหมายกแปลงห้าไร่เลย ที่โอบอกว่าสามารถที่จะแบ่งได้ก็เพราะว่าโอนั้นมีลูกค้าจำนวนมากที่มีความต้องการที่ดินแค่สองไร่สามไร่หรือว่าสองไร่ครึ่งสองไร่ครึ่งโอเลยจัดแบ่งให้เพื่อให้ลูกค้าที่มีความต้องการได้ที่ดินแบบว่าราคาไม่แพง และจำนวนไม่เยอะตามที่มีความต้องการกันนะคะ เลยหาลูกค้ามาจอยให้ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราจะไปหาซื้อกันทั่วๆไปที่ดินแปลงเล็กๆ ราคาแบบถูกๆแบบนี้มันก็จะหายากนิดนึง ทางเจ้าของนั้นตั้งราคาไว้ไร่ละ ห้าแสน บาทเท่านั้นเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้ล้อมรอบด้วยธรรมชาตินะคะ ด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้จะเป็นสวนปาล์มค่ะ ส่วนด้านหลังของที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยนะคะ ลักษณะของที่ดินแปลงนี้จะมีอยู่สองส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งนะคะจะเป็นทุ่งนาที่เราเห็นอยู่ฝั่งนี้นะคะนี่และส่วนที่สองก็จะเป็นโคก โคกก็คือชาวบ้านจะเรียกว่าโคกนะคะ แต่ถ้าสำหรับโอโอเรียกว่าถมดินแล้วนะคะ คือเสมอกับถนนเราสามารถที่จะปลูกบ้านอยู่ได้เลยนะคะ คือเดิมเนี่ยทางเจ้าของก็สร้างบ้านอยู่บนโคกนี้ โคกก็คือตรงนี้นะคะที่เราเห็นอยู่ และในโคกนี้นะคะปลูกต้นไม้ไว้จำนวนมากเลยค่ะ เช่นเป็นไม้อ่าไม้ยูคาลิปตัสต้นมะม่วง เป็นอ่าผลไม้หลายชนิดอยู่ขนุนมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมจริงๆ แล้วมันมีไม้ที่ปลูกไว้นานาชนิดอยู่เหมือนกันบนบนโคกตรงนี้นะคะ โอจะพาทุกท่านไปชมที่ดินแปลงนี้ ให้ทุกท่านได้เห็นแบบว่าของจริงเลยค่ะ แปลงนี้ถือว่าราคาถูกมากๆ ใครที่สนใจรีบๆเข้ามาดูนะคะ ลักษณะของที่ดินแปลงนี้กับราคาถือว่าถูกที่สุดในบริเวณนี้เลยก็ว่าได้ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกมาประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรก็จะถึงทางเข้าค่ะ สามารถเข้าได้สองทางเราจะเข้าจากถนนคลองเก้ามาก็ได้ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย เมตรก็จะถึงที่ดินแปลงนี้ หรือเราจะเข้าจากเขาเรียกว่าถนนคลองแอนอยู่จะอยู่ด้านนี้นะคะ เข้ามาประมาณ สองร้อย เมตรก็จะถึงที่ดินแปลงนี้ ซึ่งมันจะเข้าได้ทั้งสองทางเลย เข้าทางไหนก็ได้ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมทั้งทางเข้าแล้วก็โคกที่โอบอกนะคะ ใครพร้อมไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะโอมายืนอยู่ด้านหลังโคกค่ะ นี่อันนี้คือด้านหลังโคกนะคะ ด้านหลังก็จะมีส่วนที่เป็นทุ่งนาอยู่ส่วนหนึ่งเห็นไหมคะตรงนี้ อ่า ลักษณะของที่ดินนะคะ ด้านหลัง อันนี้โอเรียกว่าด้านหลังแล้วกันเนาะ ที่ติดกันนี้เป็นสวนกล้วยค่ะ แต่ว่าสวนกล้วยนี้ไม่ใช่ของเรานะคะ ของเราก็จะเริ่มจากแนวประมาณนี้ ตรงสีน้ำตาลนี้คันนานี้นะคะ นี่เป็นทุ่งนานะคะ แล้วก็เป็นโคก ตรงโคกนี้นะคะ คือถมดินแล้วเสมอกับถนนด้านหน้า พร้อมที่จะปลูกบ้านนะคะ ถ้าเรายืนมองจากตรงนี้ก่อนถึงโคกนะคะ ก็จะมีบ่อน้ำค่ะนี่เห็นไหมคะ บ่อน้ำนี้ ทางเจ้าของนั้นขุดไว้รอบที่ที่เป็นโคกอยู่นะคะ ปัจจุบัน ต้นไม้ใหญ่ๆที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ ต้นยูคาลิปตัสนะคะ ก็สูงมากพอสมควรค่ะนี่ ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวจะไปยืนจากฝั่งนู้นนะคะ ถ่ายให้ทุกท่านได้ชมที่ดินแปลงนี้แบบ ชัดๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมโคกที่โอว่าเป็นแบบไหนกันนะคะ นี่ ตอนนี้นะคะโอก็มายืนอยู่เขาเรียกว่าอะไรคันนาเนาะนี่เห็นไหม ค่ะ อันนี้ก็เป็นอ่าส่วนหนึ่งที่อยู่ในที่ดินแปลงที่เราจะขายนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะพาไปดู ตอนนี้นะคะเรามาเจอเจ้าของแล้วนี่อ่ะให้เจอเจ้าของก่อน นี่เราอยู่กับเจ้าของนะคะ อ่าเจ้าของนี้ชื่อพี่แมวค่ะ พี่แมวจะขายที่ดินตรงนี้ห้าไร่เนาะ ใช่ไหมคะห้าไร่นี้
จ้าจ้า
อ่าใช่ห้าไร่นี้ขายเหมายกแปลงเลยถูกไหมคะ
ใช่
ใช่ขายเหมายกแปลงแต่โอสามารถที่จะหาลูกค้ามาร่วมกันซื้อได้สองไร่สามไร่ก็แล้วแต่โอถูกไหมคะ โอเคเจ้าของใจดีมากนะคะ <laughs> เดี๋ยวโอจะพาไปดูที่ก่อนนะคะ พี่แมวคะช่วยมาไล่หมาให้โอด้วยค่ะ กลัวที่สุดคือหมาอ้าวมาแล้วเนี่ย มีคนต้อนรับโอเยอะไปหมดเลย โอจะพาทุกท่านชมนะคะ เอาอย่างนี้โอให้ชมบรรยากาศก่อน บรรยากาศท่าน บรรยากาศด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้นี่เห็นไหมคะ เป็นสวนปาล์ม อ่าสวนปาล์มทั้งหมดเลย แล้วบรรยากาศด้านหลังของที่ดินแปลงนี้ก็เป็นสวนกล้วยอย่างที่โอบอกนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ไกลจากตรงนี้นิดนึงโอไม่สามารถที่จะเดินไปได้เนื่องจากจริงๆก็เดินไปได้เลยแต่ว่ามันร้อนมากเลย เอาเป็นว่าถ่ายไกลๆให้เห็นเนาะ จริงๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้บรรยากาศดีมากร่มรื่นมากๆ เหมาะที่จะแบบพักผ่อนเงียบสงบ ไม่มีใครมารบกวนเลย <laughs> มีบ้านอยู่ก็จริงแต่ก็อยู่ห่างๆ กันนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เราก็จะมีคลองเขาเรียกว่าคลองส่งน้ำคลองส่งน้ำนี้ตั้งแต่คลองแอนยังไปถึงคลองสิบ ก็คือตลอดเส้นเลยเป็นคลองมีน้ำตลอดนะคะ อ่าตอนนี้นะคะโอก็ได้มายืนอยู่บนโคกที่โอบอกให้ดูโคกก่อน
ไม่กัดเฮอนางจะลงได้
นี่โคกที่โอบอกนะคะ อยู่ตรงนี้ บนโคกแห่งนี้นะคะ ทางเจ้าของก็สร้างบ้านอาศัยอยู่นะคะ เมื่อมีลูกค้ามาซื้อครบทั้งห้าไร่เจ้าของก็พร้อมที่จะย้ายออกไปอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ ทางเจ้าของเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวจะให้ทุกท่านชมที่ดินในลักษณะที่โอมายืนอยู่บนโคก แล้วก็มองออกไปด้านหลังที่โอบอกสวนกล้วยนะคะ นี่ อ่าเห็นไหมคะ ถ้าเรามองกลับไปอย่างนี้ก็อาจจะมืดนิดนึงนะ นี่เห็นไหมคะ โคกโคกคือโอยืนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นบ่อน้ำบ่อน้ำนี่ก็ จะลึกประมาณสองเมตรโดยประมาณนะคะ แล้วก็กว้าง ก็น่าจะประมาณ สี่ห้า เมตรนี่แหละ ก็ล้อมที่โคกที่โอบอก ถัดไปก็เป็นนา นาก็เป็นนาเจ้าของแหละค่ะ เจ้าของก็ทำนาอยู่ แล้วก็ถัดไปเป็น อีกเจ้าหนึ่งนะคะ ของอีกอีกเจ้าของหนึ่งก็เป็นสวนกล้วยที่โอบอกเห็นไหมคะ นี่ อ่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวจะพาไปดู คอยไล่หมาให้โอด้วยนะคะ โอกลัวหมามาก อ่ะ เดี๋ยวให้ดู บ้านเจ้าของกันอยู่ตรงนี้เลยนี่เห็นไหมคะ เจ้าของอยู่ตรงนี้ เจ้าของก็อยู่เคียงข้างโอตลอดนะคะ ตอนนี้ <laughs> ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีหลักเขตบอกชัดเจน ทั้งซ้ายและขวานะคะ อ่ะให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ด้านหลังนะคะ ที่ดินเห็นไหมคะ อันนี้บ้านเจ้าของค่ะ เป็นบ้านในสวนนะคะ บรรยากาศดีมากๆ บนที่ดินแปลงนี้นะคะ เท่าที่โอเห็นนะมีต้นมะพร้าว หูกวาง กระท้อน โอ้มี คือมีต้นมะม่วง ต้นยอ ต้นข่า ตะไคร้ มีครบหมดเกือบเกือบทุก สมุนไพรเลยเนาะ มะนาวมะกรูดก็มีค่ะ นี่ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูสิ้นสุดของที่ดินแปลงนี้ก่อน อยู่ประมาณต้นขนุนใช่ไหม
ใช่ใช่หลักเนี่ยก็ก็อยู่
เมื่อวานที่เราดู นี่ มองไปก็จะเป็นโคกมีบ้านที่อยู่อาศัยเนาะ แล้วก็เป็น ทุ่งนา ทุ่งนาก็จะว้าวมาถึงตรงนี้นิดนึง ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ถึง ต้นขนุนต้นนี้
ถ้าเอาไอ้เนี่ย
สิ้นสุด อ่า
ได้พื้นนาไปไปด้วย
ได้ผืนนาไปด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นโคกอีกส่วนหนึ่ง
เออ
ต้นขนุนตรงนี้นะคะ
ประมาณครึ่งงานได้
อ่า นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมท่าน สวยมากค่ะที่ดินแปลงนี้ บรรยากาศดีพร้อมที่จะปลูกบ้านนะคะ ใครสนใจก็รีบๆเข้ามาดูที่ดินแบบนี้หายากนะคะ ถ้าเราจะหาซื้อแบบราคาถูกๆและแปลงเล็กๆ ถือว่าหายากมากๆ แต่อันนี้โอเห็นว่าสามารถที่จะแบ่งได้หรือว่าหาลูกค้ามาร่วมจอยได้ ก็เลยขายเป็นแปลงเล็กราคาถูกๆได้นะคะ ใครสนใจรีบๆเข้ามาดูค่ะ ตรงนี้คิดว่าน่าจะอยู่ไม่นานค่ะ อันนี้นะคะลักษณะของโคกที่โอบอกนะคะนี่ ตรงนี้นะคะพร้อมที่จะปลูกบ้านได้เลยค่ะนี่ บนโคกแห่งนี้นะคะ มีต้นไม้จำนวนมากที่ปลูกอยู่นะคะอ่ะโอให้ดูตรงนี้ก่อนละกันเริ่มจาก ต้นยูคาแล้วก็อะไรนะมะพร้าวมะม่วงก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูจริงๆแล้วมีอีกเยอะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ใครได้ไปโชคดีมากๆเลยค่ะ เนื่องจากว่า ถมดินไว้แล้วนะคะ พร้อมที่จะปลูกบ้านได้ เห็นสายไฟไหมคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ น้ำไฟเข้าถึงแล้ว ด้านหน้านะคะจะมีบ้านเจ้าของอยู่ แต่ว่าเจ้าของขายแปลงนี้เสร็จแล้วก็จะย้ายออกไปอยู่ที่อื่นนะคะ ลักษณะของถนนที่เราเห็นอยู่นะคะ เป็นถนนลูกรังค่ะ ถนนตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าถนนส่วนบุคคล หรือว่าเป็นถนนภาระจำยอมนะคะ
เขายังปลูกเลยเขาล้อมเนี่ยริมนู้นน่ะที่เดินเดินน่ะปลูกไว้หมดแหละมันตาย ค่อยๆตายด้วงกินยอดน่ะมันตาย ถ้าไม่ตายเต็มไปหมดเลยมะพร้าวอ่ะ
อันนี้จะเป็นส่วนของ ป่ายูคาลิปตัสนะคะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอให้ชมไปนะคะ ใครสนใจก็สามารถที่จะขับรถเข้ามาดูได้นะคะ จุดที่เราจะนัดพบลูกค้าทุกท่านก็คือที่วัดบึงกาสามนั่นเอง และเดี๋ยวจะมีทีมงานออกไปรับเพื่อจะเข้ามาดูที่ดินแปลงนี้นะคะ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน